สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องของเรานะครับก็ มีหน่วยหนังมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยหนึ่งนะครับที่ใช้ด้วยระบบฟิล์มแท้ๆนะครับ แล้วก็ยัง น่าจะรับงานอยู่นะครับ หน่วยนี้ก็คือสรรเสริญภาพยนตร์ วังชมภูจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็น หน่วยหนังอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ทางช่องเราก็ได้หาข้อมูลมาจากทาง Facebook นะครับ ซึ่งภาพและก็คลิปบางส่วนนะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณ ทางเจ้าของหน่วยสรรเสริญภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำคลิปและก็ภาพบางส่วนนะครับ มาจัดทำเป็นคลิปแล้วก็ลงไว้ที่ YouTube รวบรวม เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยไว้ที่ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ 400 กว่าหน่วยขึ้นไปแล้ว และก็จัดได้ว่าเป็น ช่องที่ทำเรื่องราวหนังกลางแปลง ได้เยอะที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกก็ว่าได้นะครับ อันดับหนึ่งใน YouTube นะครับ ที่รวบรวมหน่วยหนังไว้ได้เยอะที่สุดนะครับในโลก หรือในประเทศไทยก็ได้นะครับ พูดกันแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งหน่วยนี้นะครับสรรเสริญภาพยนตร์วังชมภูเพชรบูรณ์นะครับ ก็รับจัดฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ มีหนัง ให้เลือก หลายรูปแบบนะครับ ก็ ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็ได้มาจาก ทาง Facebook ของสรรเสริญภาพยนตร์เองนะครับ ก็ลองโทรไปที่เบอร์นี้ครับ 0832196535 นะครับ ไม่ทราบว่าในปัจจุบัน 2568 นี้ ยังใช้เบอร์นี้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังรับจัดฉายหนังอยู่หรือไม่นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันก่อนได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบระบบฟิล์มแท้ๆ เสียง คลาสสิกคลาสสิกนะครับของการฉายหนังในยุคในอดีตนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสรรเสริญภาพยนตร์วังชมภูเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ที่นำมาไว้ที่ช่องของเราในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวการนำเสนอช่องของเรานะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันไปทั่วโลกกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆของเรานะครับ ที่ทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลง ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ